นี่คือผัดไทยจำเป็นนะคะ วันหยุดเขาทำกันกินเขาทำกินกันแบบนี้ผัดไทยเขา ผัดไทยจำเป็นพี่น้อง ผัดไทยจำเป็นผัดไทยจำเป็น กินพอให้หายอยาก ผัดเสร็จแล้วก็ใส่ไข่พี่น้อง
Zwei hast, oder? Mhm.
ช่วยกันทำ ช่วยกันทำแล้วก็ช่วยกันกิน
Soll ich umrühren? Ja, die Eier noch verrühren. Nur bei den Eiern.
อันนี้คือผักแป้นพี่น้องเขาเอิ้นหยังภาษาไทยยายไพวันบ่รู้เขาเอิ้นว่าผักแป้นปลูกอยู่สวนพี่น้องขึ้นแล้ว ได้กินแล้วหน้าเราพออากาศร้อนมามันก็ขึ้นมาเองหน้าหนาวมันก็อยู่ในดิน แป้นถั่วงอกใส่เข้าไปพี่น้อง ไก่ที่เฮาลวนไว้แล้วพี่น้องเฮาผัดเส้นสุก เอาถั่วงอกใส่ก็มาเอาไก่ใส่อีกเมื่อกี้เพิ่นลวนยายไพวันบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งพี่น้อง เพิ่นลวนไก่ไว้ก่อน เห็นบ่พี่น้องน่ากินบ่น่ากินบ่ ผัดไทยคนเมืองนอกพี่น้องผัดไทยคนจำเป็นผัดไทยใส่ไก่ เห็นบ่พี่น้องผัดแล้วแล้วสวยนะสวยงามหน้าตาน่ากินเลยเนาะพี่น้องเนาะ ปาเฮาไปตำบักหุ่งนำกันบัดนี้พี่น้อง มื้อนี้ยายไพวันมีแม่ครัวพี่น้องยายไพวันได้เป็นตากล้อง
Machst du Mayonnaise? Mhm.
ตำไทยพี่น้องใส่พริกใส่ถั่ว ใส่บักเขือเทศบักเขือเลนพี่น้อง มื้อนี้มีลูกมือสองคนเลย มีคนรับใช้สองคน <laughs> ตำถั่วก่อนพี่น้อง
ตำเลยวันนี้สะ
ลูกมือตำ มีลูกมือกับมีกับมือแม่มือมีแม่ครัวกับมีลูกมือ ลูกมือเป็นคนตำแม่ครัวเป็นคนเอาใส่ บักหุ่งเพิ่นพี่น้อง มะเขือเทศเอาใส่แล้วเอาออกก่อนพี่น้องเพิ่นสิตำถั่วลืมตำถั่ว ใส่ถั่วแล้วใส่มะเขือเทศลงไปพี่น้อง
ค่ะ
ใส่ผักนาวลงไปพี่น้อง ตำเครื่องแล้วเอาเส้นลงพี่น้อง
อ่ะ ลุย
Wie macht man das?
ยั่วยั่วยั่ว
Genau.
แล้วพี่น้องโคตรโคกพี่น้องเป็นตาแซ่บบ่เป็นตาแซ่บบ่ตำไทยฝรั่งตำไทยพี่น้อง ฝรั่งตำไทยเห็นว่าพี่น้องน่ากินนะพี่น้องเนาะมาเด้อพี่น้องมากินนำกันพี่น้อง เป็นตาแซ่บหลาย
Lieb's nur mit Mayonnaise.
มีเนื้อย่างพร้อมพี่น้อง
Boah, ich hab so Durst,
Okay.
น่ากินนะพี่น้องเนาะเนื้อย่าง คอหมูย่าง น่ากินเนาะพี่น้องเนาะมามาพี่น้องมากินนำกัน
The bad fucking composer. ขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย
สวัสดีพี่น้องปองปายสู้หูสุคน พอๆกันหลายมื้อแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ลูกๆเพิ่นกินก็ปล่อยเพิ่นกินอยู่หั่นล่ะเฮาก็มากินเฮาอยู่พี่พี่น้องผัดไทยแซ่บแซ่บ ลูกเคยว่าแซ่บหลาย ว่าซั่น
Oh mein Gott, darauf habe ich gewartet. Hat ihre Seite gemacht mit mir.
อืม
Mm.
อร่อยแซ่บ แซ่บแซ่บพี่น้อง ลูกๆว่าบ่อยากออกกล้องมาเนี่ย บ่สวยอีกแล้ว บ่มียามสวยจักเทื่อลูกๆนี่ อายหยังกระเดือกกระดอเนาะพี่น้องเนาะ คือฮอดพี่น้อง บ่เห็นพี่น้องหลายมื้อเป็นอาทิตย์แล้วเนาะพี่น้องเนาะคาแต่ยากยากเวียกยากงาน อืม
ไม่เอาข้าวไหม
แม่กินข้าวแล้ว กินข้าวแล้วพี่น้อง
Kann ich auch haben.
แต่ว่าก็จะกินนำลูกอีกแซ่บผัดไทย ผัดไทยคนต่างแดนนะพี่น้องเนาะ
Okay.
ลองเก็
อืม
แคบหมูมีสองแบบเหรอกบมันมีสองแบบเหรอ
อืมอืมอันนี้ของเก่าของเก่า
อาเจ้าของเขา
ของป้านางกินหมดละ เอา
<laughs>
ป้านางอร่อยมากเลยผมกินหมดแล้ว
แคบหมูกินหมดแล้วเด้อพี่นั่นเด้อ ร้านมาแซ่บหลายว่าซั่น อันนี้ของเก่าซื้อมาจากไหน
ไม่เหลือให้น้องเลย
อุ้ยเหรอ นึกว่าของป้านัน
ของป้านางหมดละ
กินบ่เบิดเลยพี่น้อง จานบักใหญ่เกือบเบิด กินกันสี่คน อันนี้กินยังบ่แล้วสิกลับมากินอีกอยู่ไปทำธุระอยู่ ฝรั่งดำ กินข้าวแล้วแล้วพี่น้องมีไอติมบาดนี้ไอติมหลังอาหาร มีไอติมให้กินพร้อม ไอติม มะพร้าวอ่อนเพิ่นว่า ใช่ไหมกบ แซ่บแซ่บพี่น้อง อากาศเย็นทั้งนอกพี่น้อง อากาศเย็นเย็น เดี๋ยวใส่พี่พี่ให้น้องเบิ่งทั้งนอกอากาศ เบิ่งพี่น้อง อากาศทั้งนอก สวนก็ทันได้แล้วอยู่ มีแดดนิดๆแดดก็แดดออกแดดก็บดพี่น้อง หนาวเย็น อันสวนยายไพวัลย์นั่นทั้งในนั่นเอาบักพริกออกไว้พี่น้อง ตายเบิดแล้วอากาศเย็นหลาย เรียบร้อยเบิด โอเคเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็บ่พ้อกันหลายมื้อ พาพี่พาน้องมากินผัดไทย คอหมูย่าง ส้มตำ ผู้อยู่ข้างหลังก็เฮ็ดขนมอีกแล้วพี่น้อง กินกันให้อ้วนตุ๋ยไปเลย โอเคเนาะพี่น้องเนาะพ้อกันคลิปหน้าคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ก็ซ้ำนี้ล่ะจ้ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ สวัสดีกับไอติม บ๊ายบาย